มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว วันนี้เราก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวหลังบ้านค่ะ ข้างๆสอนอนี่เอง จะมีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ วันนี้ เรามาดูกัน นี่ เราก็สั่งนะคะ ส่วนน้ำก็บริการเองค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาปรุงกินเลยค่ะ โอ้ย พูดริ้นรัว รัวรัว โอเค นี่อาชีน้อยก็กินด้วยนะคะ นี่ซึ่งอยู่หลังบ้านเอง โหย อันนี้ก็กินรสจัดตามเคยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ร้านนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ แค่บ่ายโมงก็หมดแล้วนะ ส่วนเฮียเบิ้ลนะคะ สามชามนะคะ คนเดียว อืม ดูสิ อร่อยขนาดไหน กินสามชามค่ะ คนเดียว เราก็กินนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวปลาร้านนี้ ซึ่งอยู่หลังบ้านนี่เอง อยู่ข้างๆสอนอนะคะ ส่วนอาชีน้อยก็อิ่มแล้วเนาะ ก็กินน้ำ ส่วนทางแม่ก็เบิ้ลเหมือนกันนะคะ สองชาม ก็นี่ค่ะ ก็ปรุง นี่ก็กิน ก็มันอร่อยจริงๆ กินชามเดียวไม่ไหว ไม่ไหวอะไรรู้ไหมคะ มันอร่อยเกินต้องเบิ้ลค่ะ ไม่ไหวนี่คือต้องเบิ้ลนะคะ ดูสิ ดูอร่อยขนาดไหน อืม คำใหญ่มาก จริงๆอ่ะเป็นคนกินไม่คำใหญ่หรอกนะคะ แต่ว่าอยากให้กินแล้วมันดูดีดึงดูดคนดู ก็เลยต้องกินคำใหญ่ๆนิดนึง เผื่อว่าคนแถวบ้านได้ดูแล้วก็หิวตาม นี่เลย เป็นไงล่ะ กินน่าอร่อยใช่ไหม นี่คำโตๆไปเลยคำโตๆอีกคำค่ะ โอเคค่ะ อิ่มแล้วค่ะ บ๊ายบาย